สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดูการทาสี เตียงไม้สักขนาด 6 ฟุตครับ ตอนนี้ประสบปัญหามากเลยครับ การทาสีครับ ช่วงพายุ ฤดูฝนมาครับไม่ว่าเป็นพายุอะไรครับ เราก็ทาสีไม่ได้เลยครับช่วงนี้ครับอากาศมันเย็น พอทาไปแล้วมันจะขึ้นฝ้าขาวแบบนี้ครับ เนี่ยครับทาไปก็ขึ้นฝ้าขาว ช่างสีก็ทาไม่ได้ครับ สีก็ออกมาไม่สวยครับ เพราะว่ามันไม่แห้งอากาศมันเย็นครับ เตียงที่ทาส่งลูกค้า นัดกับลูกค้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นตู้เป็นเตียงก็ต้องมีการเลื่อน กันไปอีกครับ นี่คือปัญหาของคนทำสี ทาสีไม้สักครับทาสีเฟอร์นิเจอร์ครับ แดดมันไม่ออกเลยครับ นี่ครับถ่ายให้ดูเลยครับ ให้สำหรับลูกค้าที่นัดลูกค้าไว้ว่าจะส่งพรุ่งนี้วันลืน2วัน5วัน มันไม่เสร็จนะครับช่วงนี้ครับเป็นมาแบบนี้เป็นเดือนแล้วครับ กว่าจะเสร็จได้ใช้เวลาหลายวันมากเลยครับการทาสีการทำสีช่วงนี้ครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิป การทำสี ช่วงฤดูฝนตกนะครับช่วงฝนตกมันจะเป็นแบบนี้ครับช่วงหน้าฝนมันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าอากาศเย็นแล้ว ทาสีออกมาจะเป็นฝ้าแบบนี้ครับ ขนาดเราใช้ทินเนอร์อย่างดีครับขนาด 3A ครับราคาถังหนึ่งนี่ก็ 8-9,000 บาทเลยนะครับ ถัง 200 ลิตรครับแต่จริงๆแล้วทินเนอร์ก็มีอยู่ประมาณ150 ลิตรนะครับ แพงกว่าน้ำมันนะครับทินเนอร์ครับ150 ลิตร 8,500 ถึง 9,000 นะครับไม่ใช่ถูกครับ นี่ครับ การทำสีปัญหาของช่างสี วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปเก็บภาพให้เพื่อนๆที่สั่งเฟอร์นิเจอร์ไว้แล้วส่งไม่ตรงกำหนดได้ดูครับ นัดลูกค้าไว้ ว่าอีก5วัน7วัน มันส่งไม่ได้จริงๆครับ นี่คือปัญหาครับ แต่ก็จะพยายามนะครับถ้าแดดออกเมื่อไหร่ก็จะทำส่งให้ ลูกค้าอย่างรวดเร็วเลยครับ ลูกค้าหลายท่านนะครับโทรมาของเสร็จหรือยังครับ ยังไม่เสร็จนะครับต้องกราบขออภัยด้วยครับมันไม่ทันจริงๆครับ วันนี้มาถ่ายคลิปเก็บภาพ ช่างสีทาสีแล้วมันเกิดฝ้าขาวอย่างที่เห็นนี่แหละครับเพื่อนๆครับ หรือใครมีวิธีแก้ก็ช่วยแนะนำด้วยครับ ผมก็ทำเฟอร์นิเจอร์มาหลายปีเนาะ มันก็ไม่มีวิธีแก้ครับแก้ก็คือใช้ไฟสปอตไลท์มาส่งแบบนี้มันก็ไม่ไหวครับมันก็เป็นขาวอยู่ดีครับ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คนทำก็ร้อนด้วยครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ชมครับสวัสดีครับ